สวัสดีครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมอยู่ที่ วัดป่าเขาล้อมนะครับผมเดี๋ยวผมสิไทยบรรยากาศแล้วก็ ภาพ สวยๆงามๆนะครับผมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อครับผมไปไปเบิ่งกัน ตอนนี้อยู่ไหน
วัดป่าเขาล้อม
วัดป่าเขาล้อมนะครับ
อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา อ๋อ นะครับ เป็นไม้นะครับผมเป็นพระพุทธรูปเป็นไม้โบราณเนาะ นี่ครับผม ครับปะ เราค่อยไปไหว้กัน ข้างล่างก็เป็นไม้นะ ปะเดี๋ยวไหว้พระขอพรก่อน <laughs> ไหว้พระขอพรก่อนครับผม ผู้คนกำลังมากัน อันนี้เป็นพวกเก้าอี้สามารถนั่งได้นะครับ เป็นไม้ข้างบนก็จะเป็นผ้านอนด้วยเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็เป็นพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้ นู่นพระนอนองค์ใหญ่ หลวงพ่อพันปีอะ ที่ข้างบน นะครับ พระทุกรูปนี้จะแกะสลักด้วยไม้ นะครับเป็นไม้ตะเคียนนะ ครับ เราต้องเอาดอกไม้ก่อนเนาะไปซื้อดอกไม้นะ นี่เอาสักชุด
ไม้บูชาข้างบนเลยค่ะ
ชุดนึง นะครับ
คุณแม่แหวนวงเหยนะคะซื้อที่ดิน50 ตารางวา 50 บาทนะคะขออนุโมทนาสาธุนะคะ
นะครับ เป็นพระนอนนะครับ
คุณสุการเมือง ส่วนนะคะซื้อที่ดิน100 บาท 100 ตารางวาขออนุโมทนาสาธุนะคะรับโฉนดไปด้วยนะคะ คุณสุการคะ คุณสุการลืมโฉนดนะคะมารับโฉนดไปด้วยนะคะคุณสุการลืมโฉนด มารับโฉนดไปด้วยนะคะ ขอมือเลขนะคะ
เราไหว้พระกันก่อนเรา
นกไหมพ่อ
ฮะ
ไม่ใช่นก
นกอะไร
เนี่ยใช่นกไหม
นกคือ <laughs> นกเลย
ว่า
<laughs> ของรูปหาเหรียญ
เห็นยัง เห็นยัง ทำไมอ่ะ
คนเยอะ คนเยอะมากตอนนี้
แต่คำนั้นเขาเคยอ่านถึงมาหัวไป
มีฝั่งนู้น
มองไม่เห็น นี่อันนี้ผักของมันเกิดเขาเลยค่ะ
ไหน
เนี่ยขานอน
พระนอน รู้สึกว่า มา2 วันยังจะเจอแต่พระนอน <laughs> ไป
ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่วิไล ดีงามนะคะซื้อที่ดิน100 บาท100 ตารางวาขออนุโมทนาสาธุอายุสุขังพลังนะคะขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ
มาใกล้จะได้อ่านเจอ ปึ๊บ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะสาอิสังสังฆะนะมาติ ปัญจชิติตังสุ สุเม ปฏิ มะ ทัพ ชาติ ภูมิยัง วิยะ พะทา สัพพุท ปัตถวะชา ยันหายันทะ โจ ลาทิสัง ทา นะนานะจะเมตตานัง ปะลิตัง นามะ สาธุสาธุ ลำเนื้อลำเรือประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสาธุครับผม
ขอเชิญนะคะท่านใดที่ประสงค์จะซื้อที่ดินถวายวัดเชิญทางด้านในโดมนี้ได้เลยนะคะตารางวาละ1 บาทนะคะร่วมมีที่อยู่ที่อาศัย ปัจจัยแก่ผู้ยากไร้
นี่ครับ เรียบร้อย ไปครับ เมื่อกี้เข้าไป ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นไป เขาอุโมงค์ไม้ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ เดี๋ยวก่อน นะครับวัดป่าเขาล้อมนะจะย่างขึ้นไปข้างเทิงเนาะ ไป ย่างขึ้นไปเลย บุรูเพิ่นเอิ้นว่าอย่างนะครับแต่ว่าเฮาเอิ้นว่าเป็น อุโมงค์ไม้ตะเคียนแล้วกัน
อืม
นะครับใช่ไหม
ใช่อุโมงค์ไม้
นี่เห็นไหม นี่ครับ
ข้างล่างสิมีใบแม่ตะเคียน
นี่ นี่ครับต้นตะเคียนอยู่ข้างนอก นี่เป็นอุโมงค์นะครับข้างล่างก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ คุณนะครับ ต้นตะเคียน เดี๋ยวเราค่อยลงมาถ่ายรูปเนาะเอาขึ้นไปก่อน ไป ขึ้นไปเลย ครับ เก็บร่ม ไปเนี่ยครับ เนี่ยครับได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้เสียงกึ่งกึ่งคือกล้องมากเลยอ่ะ โอ้ นี่ครับ เป็นอุโมงค์ไม้นะครับ นี่บันไดข้างล่าง เทิง <laughs> ไปขึ้นไปครับ เดี๋ยวนี้ เป็นหน้าต่างอยู่ให้เข้าได้หายใจอยู่ด้วย เป็นบันได เฮ้ย บูรู้ว่ากี่ขันเนี่ย นี่ไงตรงที่พัก นี่ครับ เขาเคยมาเคยทางกับนี่มองพักนะ เดี๋ยวเขาลองออกไปข้างนอกบ้างกัน อ๋อนี่ เนี่ยโอ้โห ก็คือว่าครึ่งทางจะมีที่พัก
เออว่ะ
เนี่ยให้เราได้ถ่ายรูป ดูภูเขาดิ นี่ครับ
สวยมากเลย
<laughs> ไง เจอภูเขาแล้ว
สวยเนาะ
ใช่ นู่นนะครับภูเขา เดี๋ยวขอกางร่มก่อนนะครับฝนมันตก นี่ครับ นี่ครับเบื้องข้างนอกได้ละ โอ้โห มาถึงแล้วนะครับวัดป่าเขาล้อม เนี่ยพักถึงครึ่งทาง ฝั่งนู้นก็ ไปได้เหมือนกันนะฝั่งนู้นไปพาไปดู ไป
เมื่อกี้มามันยังทำไมมันเร็วจังอะ เมื่อกี้กว่าจะถึงตรงนี้มันนานนี่นะ
ไปขึ้นต่อ ขึ้นต่อไป เนี่ยครับสุดทางแล้วเนี่ย จุดชมวิว นี่ครับอ๋อ ข้างบนจะเป็นเรือนะนี่เรือ ให้เรานั่งชมวิวนะ ข้างบนนี้ยังเป็นป่าอยู่นะครับ นี่เป็นเรือ ข้างบนนี้มีอะไร อ๋อกำลังสร้างไม่มีอะไร กำลังสร้าง ไป <laughs> งั้นเรามาขึ้นเรือกัน อ๋อ เป็นเรือให้เราถ่ายรูป นั่งชมวิว ให้เรานั่งชมวิวเฉยๆนะครับผม นี่ครับ <laughs> ชั้นบนจะเป็นที่ให้เรานั่งชมวิวนะครับผม วิวภูเขาโน่นนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม นี่เราก็จะมาต้นตะเคียนใช่ไหม นี่ครับ โอ้โห ปางปฐมเทศนานี่ครับ ป๊อด ตรงฐานนี่จะแกะสลักนะครับเป็นรูปไล่สร้างไล่งัวนะครับผม นี่ครับ นะครับ โอ้ ขออนุญาตไหว้พระนะครับผม สาธุขอให้ FC ผมร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ครับผม
คาถาเงินล้าน
ขอบคุณครับสาธุ
พระราชปัญญาหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อ ได้คาถาเหล่านี้โดยตรงจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ปี 2517 เป็นเวลา 4 ปีจึงจะได้ครบถ้วน ท่านบอกว่า คาถาที่ได้จากกรรมฐานเขาจะไม่บอกใคร เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2527 เวลา 23:59 นาที องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อนุญาตให้ลูกหลาน และพุทธบริษัท
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเที่ยวทำบุญที่วัดป่าเขาล้อมนะครับผม อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมพบกันไม่ได้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับสวัสดีครับผม